อัสสลามุอะลัยกุมจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับวาซะ เด้อจ้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ หลังจากห่างหายกันไปเป็น2 อาทิตย์แล้วจ้ะ มื้อนี้ก็วาซะก็สิให้พาพ่อแม่พี่น้องมา เบิ่งบอนสีวาซะที่ปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ วาซะเอาลงซ้ำในกระถางนี่ประมาณ5 เดือนแล้วจ้ะ งามค่ะพี่น้องเอ้ย สีแดงงามค่ะบอนสี สายพันธุ์เพิ่นก็สิแม่น ปีกกินนารีบ่พี่น้อง หรือว่าห้องเฮาจ้ะ เพราะว่าหมู่เอามาให้เนาะจ้ะเนาะ วาซะก็เลยบ่ฮู้สายพันธุ์เพิ่น แท้จริง มันสิออกสี เขียวผสมสีแดง แดงเปลือกมังคุดเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามค่ะพี่น้องเอ้ย แตกคักแตกกอใหญ่มากพี่น้อง แตกกอใหญ่แล้วก็สวยมากเลยค่ะ คิดถึง พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ว่าซักกับบ่ทันได้เฮ็ดคลิปกินอยู่จ้ะ ช่วงนี้ บ่ทันเฮ็ดคลิปกินอยู่จ้ะ ให้มาเบิ่ง ดอกบอนสีของวาซะเนาะที่เลี้ยงไว้ งามแฮงก็เลยอยากให้พี่น้อง มารับชมนำจ้ะ ใบเพิ่นนี่ซ้อนกัน ได้สวยงามค่ะ เพิ่นออกดอกแล้วพี่น้อง ออกดอกแล้วจ้ะ คิดฮอดพี่น้องคือเก่าแล้วจ้ะ สวยงามค่ะพี่น้องเอ้ย ผิวสวย สิเต็มกระถางแล้วพี่น้อง ความกอใหญ่ของเพิ่นสิเต็มกระถางละ5 เดือนเด้พี่น้อง5 เดือนที่ว่าซะเลี้ยงใน ที่เอามาเพาะใส่กระถางนี่เนาะจ้ะ5 เดือน สวยงามมากๆ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดฮู้สายพันธุ์ที่แท้จริงก็คอมเมนต์มาบอกว่าซะแหน่เด้อจ้ะ ห้องเฮาหรือว่าปีกกินนารีจ้ะ บอนสีที่สวยงามคักขนาด เบิ่งใบเพิ่นใหญ่ขนาดเด้พี่น้อง จะใบใหญ่แล้วก็ยาว แล้วก็ยาวมากเลย พุ่นนะพี่น้อง ซ้อนกันได้สวยงามขนาดเลย สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า อัสสลามุอะลัยกุมจ้า